ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่กับผม ก็วันนี้เราจะมา อัดคลิปเกม Roblox Map โซเนาะทุกคนก็วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับ ไก่ Sharp นะทุกคนก็คืออ่า Sharpkung หน่อยเนาะคือเขาเป็นเพื่อนผมเนาะแล้วแบบเป็นเพื่อนที่แบบปั่นๆหน่อยอะไรนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลองหนึ่งหนึ่งกับเขาเนาะก็เดี๋ยวผมจะแปะช่องเขาไว้ตรงนี้เนาะเผื่อใครอยากไปดูช่องเขาเนาะทำเกี่ยวกับแบบคอนเทนต์ตลกตลกอะไรนี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันก่อนเนาะว่าฝั่งไหนจะชนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูอะไรทุกคน
เออเวลก็น้อยของดีๆก็ไม่มีอยากได้แล้วฟาร์มจังเลย
นายกำลังหาร้านรับฟาร์มดีๆอยู่ใช่ไหม แนะนำให้เลย ชอบร้านรับฟาร์มแบบ bloxfruits แถมยังราคาถูก มีให้เลือกตั้งมากมาย แถมยังรับหาดาบอีกด้วยตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลตัน
โอ้ร้านดีๆแบบนี้ต้องรีบใช้บริการแล้วแหละราคาไม่แพงด้วย
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ได้มารออยู่ในสนามรบเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ คนช้าก็มาช้ามากนะทุกคนแบบเรารอเป็นเป็นชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่มาเนาะโอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูอะไรดีกว่าเนาะแล้วก็รอเขามาเลยกันนะตอนนี้มามา รอเขามาละ
เคโปเต้พี่มาแล้วน้องน้องอยู่ไหนอ่ะ
ดูอายุด้วยครับก่อนพูดอ่าอยู่ตรงสนามรบครับสนามเวที
ได้ได้ได้เดี๋ยวกำลังไปใจเย็นน้อง
รีบมาเถอะรีบมารอตบรอตบ
อ่าเวทีนะโอ้โหเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้อ่ามาละ
นะ มาดิมาดิ
มาพร้อมยังครับ
มาดิมาดิ
ก่อนอื่น
อยากตบไก่มาดิ โอเคโอเคก่อนอื่นเลย
ก่อนเริ่มก่อนเริ่มรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
โอเคครับน้อง
มา สาม สองหนึ่งเริ่ม อ่ะ ดีดี
เฮ้ย
เอ้าตายแล้วเหรอนี่เนี่ยเตะเตะครับผมเตะเตะ
โอ้โห โอ้โหทำผมโอ้โหโอ้โห
โอเคก็
โอ้ย
หึอะไรนะ
ไปอยู่ไหนอะน้องเลิฟ
ก็อยู่ที่เดิมไหมครับ
โอเคครับน้อง
แต่ ก่อนพูดน้องอะดูอายุด้วย
โอ้โหเฮีย แม่งกูเด็ดได้ขอโทษครับ และไอ้ไก่ที่ไหนอะมันมาท้าหนึ่งก็แพ้พี่หมดนะครับ
อืมผมจะหยาบไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้
อ่าเมื่อกี้เอาให้ครับเมื่อกี้เอาให้
โอเคครับเดี๋ยวก็รู้วันอ่ามามา
มาดิมาดิ
ก่อนหนึ่งหนึ่งก็อย่าพึ่งดิเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เล่ห์เหลี่ยมว่าเราอะนี่อันตรายเนี่ยเล่ห์เหลี่ยมว่าเราอะ
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบเปล่าผมด้วย
มา สาม
มามาดิ
สองหนึ่งเริ่ม ไอ้
เฮ้ย
อะ
เอาเอาตายเหรอทำจบ
เอาเฮ้ย
ขอตึงครับ
โอเคครับเออจะเหลี่ยมเหรอจะเหลี่ยมเหรอครับเหลี่ยมเหรอครับคนน้องคนหน้ามันครับ
มาดิมาดิมาดิ โอเคโอเคครับ
ครับ
เฮ้ย เอาจริงนะ
เอ้ยเอ้ย
เอา
เอ้า
เอา
ตายแล้วเหรอ
เอาเอาเอาเฮ้ยไอ้ยซ้ำศพซ้ำศพอยู่นะ เกินไปหรือเปล่า
เอ้าก็ฟองฝุ่นนะนะ
โอ้โอ้ครับ
เดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็เจอกันมามามารอละรอละจะมืดค่ำแน่นี่แบบสู้ยันตั้งแต่เช้ายันมืดค่ำอากาศช่างเย็นสมบูรณ์เหลือเกินมา
จะทำน้อง มาดิ
สามสองหนึ่ง
ไม่ต้องขนมคนนางไป
เริ่ม เฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้ยตายแล้วเหรอสามศพเฮ้ย
มันมันโปเฮ้ย
สามศพสามศพสามศพเฮ้ยเอาเอาตายแล้วสองสอง
เอาเฮ้ยอ่าเกิดใกล้ๆด้วยมารอบนี้ผมเอาจริงละ
ได้มาดิ
เดี๋ยวเพิ่ง
โอเคขอคำนั้นนะ
ผมมีวิชาที่ปราบคุณได้อยู่ครับ
เฮ้ยวิชาอะไรอ่ะ
กระถาแยกดอกพันละ
โอ้ยเฮ้ยมันมาเต็มเลยเฮ้ย
มามามาโจมตี ลุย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 เอาเฮ้ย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 
เฮ้ย ไปเรียบร้อยเลย
มาไหนๆก็เลือดน้อยแล้ว อืม
เอาเว้ย
ทำศพด้วยอ่ะโป๊ะ
สู้ไม่ได้
อืม เอาเฮ้ยพวกเจ้าผิดฝั่งหรือเปล่า
ตอนนี้คาถาของเจ้านั้นอ่ะ เชื่อมสภาพนี้ไงล่ะ
เป็นไปไม่ได้มาพี่เฮ้ย
ลงมาลงมาลงมา
มามาโอ้ยโอ้ยมามาดิเฮ้ยมามา มาดิมาดิมามาเก็บเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
แตกหมด อืม มาหนึ่งต่อหนึ่งนะหนึ่งต่อหนึ่งนะเฮ้ย
มาไหม
เฮ้ย เออ
เฮ้ย
เอาตายแล้วเหรอ ไอ้นี่ เป็นไงเป็นไง โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมนะทุกคนโอเคก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนโอเคก็บุยเนาะอย่าลืมไปติดตามช่อง Sharpkung แน่นอนจะแปะไว้ที่ description เนาะหรือไม่ก็แปะตรงนี้นั่นเองโอเคทุกคนเจอคลิปหน้าบุย